ไฟ ดนตรีโคตรเข้ากับไฟบอยเลยอะแล้วให้ร้องเนี่ยนะเออ
เออ อ่า
อย่าท้านะเว้ย เอออย่าท้านะเว้ย
ทำไม
นักดนตรีเล่นได้นะเว้ย
แล้วนักร้องอ่ะ
ร้องไม่ได้นะเว้ยนักร้องก็ร้องไม่ได้นะเว้ย อย่ามาเล่นกับไฟ ร้อนๆจะไม่ดีฉันกลัวจะไม่ปลอดภัย เหตุผลเหตุผลอะไรเหตุผลที่ใส่เสื้อหนาๆมาเนี่ย เพราะว่าถ้าถอดมันยังมีข้างในอยู่ไง โอเคครับอ่ะมาทีนี้มันจะมี setlist หลายๆเพลงที่ทุกคนขอมามันจะมีเพลงมันมีแบบ เหมือนขอเพลงของผมมาทั้งอัลบั้มเลยอ่ะ <laughs> คนนั้นก็ขอเพลงของผมมาคนนี้ก็ขอเพลงของผมมาอันเอางี้ดีกว่าเพลงเรา เดี๋ยวให้เลือกเลย อยากฟังเพลงอะไรที่สุด อยากฟังเพลงอะไรบ้าง ส่งสายตามา อ่ะอ่ะอ่ะเอาเอาเอา ตรงนั้นก่อนแถวนั้นแถวนั้นเสื้อเขียวอ่ะตรงอะไรนะ คนรอมันท้อ ไม่ได้เตรียมมาด้วย เฮ้ย อ่ะเดี๋ยวร้องให้เลยเธอจะให้ฉันรอถึงเมื่อไร ในใจเธอนั้นจริงๆต้องการมีฉันไหม คนรอมันท้อ เราจำเนื้อได้แค่นี้ ในขณะที่เป็นเพลงเราเองนะครับผมอ้าวมาฝั่งนี้บ้าง ตรงนู้นตรงนู้นอ่ะ อุ้ยคุณพี่เสื้อเขียว <laughs> ไม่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 ได้ขอมาค่ะ นั่นเลยนั่นแหละแพรรี่มา เพลงของพี่ดิวค่ะไม่ใช่เพลงของนนทนนท์นะคะนี่แฟนคลับนนทนนท์นะฮะ นะนี่แฟนคลับนนทนนท์นะฮะ โยนหิน โยนหินลงทะเล
ถามทาง
เอาเลยเหรอ แล้วแต่เลยค่ะโอเคงั้นโยนหินลงทะเลจ้ะไป เห็นป่ะขอให้ก็ได้ง่ายๆเลย เป็นไรคะ
น้ำหมา
เฮ้ยทุกคนเราช่วยทำตัวแบบว่าเหมือนแบบเหมือนแบบว่า เราเราอายุยี่สิบได้ป่ะ แบบหนึ่งสองสามโยนหินลงทะเลครับผม ความความยี่สิบอ่ะเดี๋ยวก่อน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  คือพอเรียนไปเรื่อยๆอ่ะ อาจารย์ก็จะบอกว่า พี่ดิวณจุดจุดหนึ่งเวลาเราอายุมากขึ้นน่ะเส้นเสียงมันก็จะหย่อนตัวลงตามได้เหมือนกัน ทุกคนขอเสียงหน่อยสิ มันจะมีความหย่อนหย่อนอยู่นะ <laughs> แล้วเล่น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 อ่ะฮะ อ่าจริงมา เพลงนี้ต้องขอบคุณ TikTok นะฮะใครมาจาก TikTok บ้างใครมาจาก TikTok บ้าง ล้อล้อล้อโอ้ยขอบคุณ TikTok จริงๆนะฮะก็เริ่มต้นด้วย TikTok ถ้าเกิดผมไม่ไลฟ์ไม่ร้องเพลง TikTok สวัสดีครับข้างนอกนะครับทักทายจ้า เขาก็เป็นใครก็ไม่รู้อะ แต่ก็แบบอยากทักทายเฉยๆอะไรเงี้ยอ่าฮะ ก็เพราะ TikTok เพราะ TikTok นะครับผมทำให้ทำให้เราได้ได้มีโอกาสปล่อยเพลงนี้เป็นซิงเกิลใหม่ออกมานะฮะก็ ขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆจริงๆนะครับผมใครเป็นคนคะยั้นคะยอให้เราปล่อยเพลงใน TikTok นะยกมือหน่อย เนยเหรอ เหรอจำได้เหรอ และตอนนี้น้องผมจะแต่งงานนะครับ นี่นะครับ ใครคือผู้โชค ดีคนนั้นเหรอเขามาไหม หนุ่มจีน โอ้ย เขาไปจีนมาแล้วหนุ่มจีนพาน้องสาวพี่ไปด้วยได้ไหม โอเคเพลงนี้นะครับก็อย่างที่เล่าไปนะเป็นเรื่องราวของ ของของ ของพี่คนหนึ่งที่เขาโพสต์ไว้ใน ไอ จี แล้วก็เขาเคยบอกผมว่าการทำเพลงมันยากไหมถ้าเกิดคนไม่มี วิธีการหรือไม่มีความรู้อะไรเกี่ยวกับการแต่งเพลงเลยเนี่ยสามารถแต่งได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะผมบอกว่าแต่งได้แต่งได้แต่งได้เลยแล้วก็จะทำให้ เพลงเป็นเพลงได้เนี่ยก็แค่ลองเอาคำใส่ทำนองลงไปถ้าเกิดแต่งทำนองไม่ได้หาคนแต่งทำนองให้ก็ได้ นะครับผมแต่ เราก็คุยเรื่องนี้กัน อันนี้ดังได้เท่านี้ใช่ไหมฮะ เราก็คุยเรื่องนี้กันนะฮะแล้วก็ เราก็ทำงานด้วยกันแล้วสักพักหนึ่งเพลงนี้มันเกิดขึ้นนะตอนที่เขาอยู่ไม่ได้ เพราะว่าเขาไปเป็นนางฟ้าแล้วนะครับผมเขาไปเป็นนางฟ้าแล้วแล้วผมก็ ไปเจอโพสต์นี้อีกทีใน ไอ จี ของเขาอือฮึ แล้วผมก็เลย เหมือนถือวิสาสะแหละแต่ก็ มันนึกถึงนึกถึงเออเขาเคยพูดกับเราแบบนี้นะว่าเป็นอย่างนี้นะ เอ๊ะ หรือเราควรจะเอามาทำเลยดีวะ มันก็เลยเกิดเป็นเพลงนี้เป็นดราฟเริ่มต้นขึ้นมาครับ อันนี้ พอรู้ไหมใครเอ่ย เพลงนี้ให้พี่เจี๊ยบนะครับ กูรู้ อ้าวยังยังไม่ถึงขึ้นคอร์ด <laughs> เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เนี่ยจะจริงจังแต่ติดตลกอ่ะ ก็รู้ ว่าเธอคงไม่เคยคิดไกล และก็พอเข้าใจว่าฉันฝันเกินไป ให้เธอไม่อยู่ข้างกัน ก็รู้ แต่ก็ยังจะเททุ่มใจ ยิ่งใกล้กันกับเธอมากขึ้นเท่าไรยิ่งคิดเกินไปไกลทุกที ไม่รู้ต้องไปโทษใครที่ต้องวุ่นวายใจอย่างนี้ กับความหวังที่ตั้งเองทั้งปีว่าทำดีเธอคงเห็นใจ แต่ว่าเธอไม่เคยรับรู้เลยเธอไม่เคยคิดรักกันเลยเป็นได้เพียงเพื่อนที่คุ้นเคยที่ไม่เคยจะคิดอะไรได้เป็นคนที่เธอนั้นไว้ใจไม่ใช่คนที่เธอนั้นให้ใจ ต่อให้รักเธอสักเท่าไรก็คงเหมือนโยนหินลงไป ในทะเล ก็พอรู้ ว่ามันลึกสุดไกลแสนไกล ก็ยังทิ้งลงไปทั้งตัวและใจให้มันจมสุดใจทุกที ไม่รู้ต้องไปโทษใครที่ต้องวุ่นวายใจอย่างนี้ กับความหวัง ที่ตั้งเองทั้งปีว่าทำดีแต่คงเห็นใจ แต่ว่าเธอไม่เคยรับรู้เลยเธอไม่เคยคิดรักกันเลยเป็นได้เพียงเพื่อนที่คุ้นเคยที่ไม่เคยจะคิดอะไร ได้เป็นคนที่เธอนั้นไว้ใจไม่ใช่คนที่เธอนั้นให้ใจ ต่อให้รักเธอสักเท่าไรก็คงเหมือนโยนหินลงไป ในทะเล เป็นได้เพียงเพื่อนที่คุ้นเคยที่ไม่เคยจะคิดอะไร ได้เป็นคนที่เธอนั้นไว้ใจ มัน ก็ดีตั้งเท่าไร ยังจะคิดยังจะฝันไปทั้งทั้งที่รู้ไม่ได้อะไร แต่ว่าเธอไม่เคยรับรู้เลยเธอไม่เคยจะคิดรักกันเลยเป็นได้เพียงเพื่อนที่คุ้นเคยที่ไม่เคยจะคิดอะไร ได้เป็นคนที่เธอนั้นไว้ใจไม่ใช่คนที่เธอนั้นให้ใจ ต่อให้รักเธอสักเท่าไรก็คงเหมือนโยนหินลงไป ในทะเล ก็ต่อให้รักเธอสักเท่าไร ก็คงเหมือนโยนหินลงไป ในทะเล เล่นพยายามทำเสียงคลื่นอยู่พยายามทำเสียงคลื่นอยู่นะฮะ ก็